เมื่อก่อนเนี่ยนะคะทำเกี่ยวกับธุรกิจก่อสร้างธุรกิจที่บ้านไม่มีคนดูแลไม่มีคนสานต่อเราก็เลยกลับมาทำธุรกิจตรงนี้เพื่อที่จะสานต่อธุรกิจครอบครัวต่อไปค่ะปัจจุบันนะคะฟาร์มของเราเลี้ยงกุ้งฝอยกุ้งก้ามกรามกุ้งขาวแล้วก็ปลากระพงขาวปลากดเหลืองค่ะแล้วก็ธุรกิจล่าสุดของเราที่มีณตอนนี้ก็คือจำหน่ายพ่อแม่พันธุ์กุ้งฝอยค่ะของเราเป็นเลี้ยงในระบบบ่อดินค่ะซึ่งในระบบบ่อดินเนี่ยมันจะดีที่สุดสำหรับการเพาะเลี้ยงนะคะก็อย่างแรกเลยก็คือได้เป็นนายตัวเองแล้วก็มีรายได้ที่ไม่จำกัดสามารถทำได้ทุกวันได้เงินทุกวันนะคะอย่างเราขายพ่อแม่พันธุ์กุ้งฝอยวันหนึ่ง สองสามพันตัวอย่างเงี้ยเราก็ได้ละเป็นเงินหลักหมื่นอันนี้คือข้อดีของการมีธุรกิจส่วนตัวเป็นเจ้านายของตัวเองไม่ต้องกดดันตัวเองอะไรมากมายสำคัญมากช่องทางการตลาดอะค่ะถ้าเราหาได้ตรงเนี้ยเราก็จะเริ่มธุรกิจได้อย่างมั่นใจแล้วว่าเอ้ยมันมันมีการตลาดรองรับนะแล้วเราก็สามารถที่จะสร้างเม็ดเงินได้โดยที่ไม่จำกัดรวมทั้งหมดก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าแสน บาทนะคะต่อเดือนแต่ถ้าหักต้นทุนไปแล้วเนี่ยต้นทุนของเราก็จะอยู่ที่ประมาณ สองแสน ถึง สามแสน บาทต่อเดือนค่ะ
ช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะจรินฟาร์มค่ะ เอ้จรินขำการะเกตค่ะเป็นเจ้าของจรินฟาร์มจังหวัดฉะเชิงเทราส่งออกพ่อแม่พันธุ์กุ้งฝอยรายใหญ่ของประเทศค่ะฟาร์มตั้งอยู่ที่อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
ช่วยเล่าที่มาของฟาร์มเราหน่อยครับ
เมื่อก่อนเนี่ยนะคะทำเกี่ยวกับธุรกิจก่อสร้างขายหลังคาเมทัลชีตขายแผ่นห้องเย็นแผ่นแซนด์วิชแพนเนลค่ะหลังจากนั้นมาก็ธุรกิจที่บ้านไม่มีคนดูแลไม่มีคนสานต่อเราก็เลยกลับมาทำธุรกิจตรงนี้เพื่อที่จะสานต่อธุรกิจครอบครอบครัวต่อไปค่ะปัจจุบันนะคะฟาร์มของเราเลี้ยงกุ้งฝอยกุ้งก้ามกรามกุ้งขาวแล้วก็ปลากระพงขาวแล้วก็มีปลากดเหลืองค่ะเริ่มแรกเราเลี้ยงปลากระพงแต่ดั้งแต่เดิมเลยค่ะแล้วก็มาเปลี่ยนเป็นกุ้งกุลาดำหลังจากที่ประสบปัญหาเรื่องกุ้งกุลาดำเกิดโรคเราก็เลยเปลี่ยนมาเป็นกุ้งก้ามกรามแล้วก็กุ้งขาวค่ะแล้วก็ธุรกิจล่าสุดของเราที่มีณตอนนี้ก็คือจำหน่ายพ่อแม่พันธุ์กุ้งฝอยค่ะจริงๆฟาร์มของเราเริ่มต้นเมื่อห้าปีที่แล้วนะคะเป็นจำหน่ายพ่อแม่พันธุ์กุ้งฝอย เอ่อเริ่มต้นเลย
พื้นที่ของฟาร์มเรามีทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
มีพื้นที่ประมาณสี่สิบสี่ไร่ค่ะจะแบ่งเป็นกุ้งฝอยกุ้งก้ามกรามกุ้งขาวปลากระพงแล้วก็มีปลากดเหลืองค่ะโดยพื้นที่บ่อเนี่ยจะไม่เท่ากันในแต่ละบ่อนะคะอาจจะมีเล็กบ้างใหญ่บ้างตามแต่ว่าความเหมาะสมของพื้นที่เป็นแบบนั้นค่ะ
ฟาร์มของเราเลี้ยงกุ้งในรูปแบบไหนครับ
ของเราเป็นเลี้ยงในระบบบ่อดินค่ะซึ่งในระบบบ่อดินเนี่ยมันจะดีที่สุดสำหรับการเพาะเลี้ยงนะคะแล้วก็เวลาเราส่งให้ลูกค้าเอาไปเลี้ยงบ่อปูนบ่อผ้าใบเนี่ยเราก็จะมีวิธีการที่ทำให้เขาแข็งแรงในระดับหนึ่งก่อนเพื่อที่เป็นการปรับตัวเป็นการปรับสภาพแล้วเราก็จะส่งเขาไปเลี้ยงในบ่อดินบ่อปูนบ่อผ้าใบได้เลยค่ะ
ฟาร์มของเราเลี้ยงอะไรบ้างครับ
ก็มีกุ้งฝอยนะคะกุ้งก้ามกรามกุ้งขาวปลากระพงแล้วก็ปลากดเหลืองค่ะ
ระบบการจัดการของฟาร์มเราครับ
ก็ถ้าเป็นระบบการจัดการของฟาร์มเรานะคะ ก็เอ่อเริ่มตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าเราก็จะให้อาหารครบทุกบ่อชนิดต่างๆ กุ้งขาว กุ้งก้ามกราม กุ้งฝอยนะคะ เราก็จะให้ช่วง เจ็ดโมงเช้า แล้วก็หลังจากนั้นประมาณ สามโมงเอ่อเราก็จะเป็นอาหารพวกปลากระพงปลากดนะคะ ส่วนกุ้งเนี่ยเราจะเลี้ยงสามมื้อ มื้อเช้า มื้อกลางวัน มื้อเย็นค่ะ อันนี้ก็คือการจัดการของฟาร์มเราในแต่ละวันค่ะ
การตลาดและการขายของเราอยู่ช่องทางไหนบ้างครับ
ค่ะ ณ ตอนนี้ก็เอ๊ะทำการตลาดโดยการใช้เอ่อ เฟซบุ๊ค นะคะ เป็นหลัก แล้วก็จะมีในส่วนของ TikTok การใช้ ไลน์ Official ต่างๆ ค่ะ ก็คือสื่อโซเชียลทั้งหมดที่เรามีเราเราก็จะจัดเอาตัวนี้ลงโปรโมทได้ทั้งหมดเลยค่ะ ลูกค้าส่วนใหญ่ของเรานะคะ ก็จะมีทั้ง Walk in มีเอ่อติดต่อทางเอ่อช่องช่องช่องทางโซเชียลเข้ามา ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทางโซเชียลมากกว่า ส่วน Walk in เนี่ยเราจะมีการนัดหมายล่วงหน้าอยู่แล้วค่ะ
รายได้เฉลี่ยต่อเดือนของฟาร์มเราครับ
ค่ะ ถ้าเอ่อรวมทั้งหมดก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าแสน บาทนะคะ ต่อเดือนเอ่อแต่ถ้าหักต้นทุนไปแล้วเนี่ย ต้นทุนของเราก็จะอยู่ที่ประมาณ สองแสน ถึง สามแสน บาทต่อเดือนค่ะ
ข้อดีของการมาทำฟาร์มครับ
ก็อย่างแรกเลยก็คือได้เป็นนายตัวเองนะคะ แล้วก็มีรายได้ที่ไม่จำกัด เราอยากได้เท่าไหร่เราก็ทำนะคะ สมมุติว่าเราอยากได้แสนหนึ่งเราก็ทำไปเลยแสนหนึ่งอย่างเงี้ย ส่วนต้นทุนก็คือต้นทุน ถ้ามันได้มากกว่านั้นก็คือกำไรแล้วค่ะ รายได้ของเราก็ไม่มีขีดจำกัดค่ะ ณ ตอนนี้ก็คือสามารถทำได้ทุกวันได้เงินทุกวันนะคะ อย่างเราขายพ่อแม่พันธุ์กุ้งฝอยวันหนึ่ง สองสามพันตัวอย่างเงี้ย เราก็ได้ละเป็นเงินหลักหมื่น อันนี้คือข้อดีของการที่เราเป็นมีธุรกิจส่วนตัว ใช่ค่ะ มีเป็นเป็นเป็นเจ้านายของตัวเอง ไม่ต้องกดดันตัวเองอะไรมากมาย
สำหรับเกษตรกรมือใหม่ที่สนใจอยากจะมาทำฟาร์มกุ้งอะครับ มีคำแนะนำอะไรบ้างครับ
ก็ถ้าสนใจที่จะทำนะคะ ก็ต้องเริ่มแรกเลยเนี่ยต้องศึกษาให้ดีก่อนเลยในธุรกิจนั้นๆนะคะ ว่าเออควรจะทำแบบไหนเริ่มต้นยังไงอย่างเงี้ยค่ะ แล้วส่วนเราทำแล้วเราจะขายที่ไหน อันนี้ค่ะเป็นสำคัญมากช่องทางการตลาดอะค่ะอ่าถ้าเราหาได้ตรงเนี้ยเราก็จะเริ่มธุรกิจได้อย่างมั่นใจแล้วว่าเอ้ยมันมันมีการตลาดรองรับนะ แล้วเราก็สามารถที่จะสร้างเม็ดเงินได้โดยที่ไม่จำกัดค่ะ
ช่องทางการติดต่อของฟาร์มครับ
ค่ะ ช่องทางการติดต่อของฟาร์มนะคะ ก็จะเป็นที่เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม หก สาม ตัวนี้เป็นทั้ง ไลน์ แล้วก็เบอร์โทรได้เลยค่ะ ช่องทางการติดต่อทางเพจนะคะ ก็จะเป็นเพจจรินฟาร์ม จังหวัดฉะเชิงเทราส่งออกพ่อแม่พันธุ์กุ้งฝอยรายใหญ่ของประเทศค่ะ สามารถกดติดตามแล้วก็ทักเข้ามาถามสอบถามข้อมูลได้ในเพจได้เลยเหมือนกันค่ะ